สวัสดีครับ จากร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อนะครับ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง ผมได้นำกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวรถยนต์ Toyota Fortuner เลยร่วม สามถึงสี่ เดือนเลยนะครับ ก็คิดไว้ว่าอยากได้ Toyota Fortuner ที่เป็น Legender มารีวิวสักครั้งหนึ่ง คันนี้พร้อมจำหน่ายครับ แล้วคันนี้เป็นรถที่เราจำหน่ายในร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อของเราด้วยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender ก็ต้องเท้าความกลับไปก่อนครับว่าส่วนใหญ่ที่ผมรีวิวนั้นจะเป็น Toyota Fortuner ที่เป็นตัว ที อาร์ ดี ก็บอกได้เลยว่าคันนั้นเป็นออปชั่นพื้นฐานของ Toyota Fortuner Legender ที่อยู่ข้างตัวผมคันนี้เลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นั้นศูนย์บริการไม่มีจำหน่ายแล้วครับสำหรับออปชั่นหรือว่าตัวท็อปจริงๆที่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่อง สองพันแปด นั้นก็ต้องบอกว่าจะอยู่ใน Toyota Fortuner ที่เป็น Legender ทั้งหมดแล้วแต่ในส่วนของการออปชั่นที่เป็นออปชั่นต่อยอดจากของเดิมนั้นคันนี้มีให้ครบแล้วครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender ที่ผมรีวิวอยู่ด้วยรถที่อยู่ข้างผมคันนี้นะครับในส่วนที่ขาดหายไปสำหรับออปชั่นปัจจุบันคือกล้องมองรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาที่เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้เราก็จะเห็นรถอยู่ในที่อยู่ในจอ command เลยนะครับหรือว่าในจอเครื่องเสียงเลยนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับเหมือนกับยี่ห้ออื่นๆหรือแบรนด์อื่นๆเลย Legender มีมาให้แล้วตัวนี้สำหรับไฟหน้าได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มออปชั่นเข้าไปอีกในส่วนของไฟหน้าเดิมที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่สำหรับ Legender นั้นหรือว่า Toyota Fortuner Legender นั้นคันนี้เป็นไฟ Dual แอล อี ดี แล้วนะครับตัวนี้มีมาให้ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกสำหรับคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับมีให้ครบแต่ที่สำคัญสำหรับออปชั่นของ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับหรือว่าตัวท็อปที่สุดของรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นคันนี้นั่นเองนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์เตือนระยะก่อนถอยชนนะครับทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านท้ายเลยแล้วคันนี้มีออปชั่นเสริมที่เจ้าของเดิมมีการตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ในส่วนของเบรกนะครับตัวเบรกเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสำหรับเบรกเดิมของโรงงานนั้น ก็ดีอยู่แล้ว แต่เจ้าของเดิมได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปใส่จานบวกกับแคลิเปอร์ที่เป็นของ Brembo นะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับเป็นด้านหน้าเป็น หก pot นะครับของหลังเป็น สี่ pot เปลี่ยนออปชันของเดิมที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นแล้วในส่วนของกล้องบันทึกนะครับเวลาขับขี่รถยนต์เนี่ยตัวนี้มีการติดตั้งมาให้เจ้าของเดิมมีการติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับออปชันที่สำคัญสำหรับ Toyota Fortuner Legender นั้นนะครับมีการคลิกเปิดฝาท้าย หรือว่าปิดฝาท้ายอัตโนมัติแล้วก็คือเราใช้เท้าเนี่ยครับยื่นเซ็นเซอร์ที่อยู่ทางด้านกันชนท้ายนะครับตัวฝาท้ายก็จะเปิดออกมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับ keyless กดสตาร์ทมีให้นะครับแล้วก็ระบบ iStart iStop นั้นมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะครับว่าออปชันที่ผมได้กล่าวไว้เนี่ยข้างต้นเนี่ยมีอะไรที่เป็นออปชันที่มันแตกต่างจาก Toyota Fortuner ที่ผมเคยรีวิวไว้บ้างนะครับสำหรับทางด้านตอนหน้าโดดเด่นมากเลยสำหรับไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ในโคมไฟหน้านั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยหรือว่าออปชัน Toyota Legender คันนี้หรือว่า Fortuner Legender นั้นไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับหรือว่า Dual แอล อี ดี นั่นเองนะครับโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับทางด้านโคมนะครับด้านโคมด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะเป็นสีดำเงาด้วยดำ high gloss เลยนะครับจะไม่ได้เป็นสีโครเมียมก็เสริมความดุมากเลยนะครับในส่วนของคิ้วที่ว่าเป็นโครเมียมต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสี piano black ทั้งหมดหรือว่าสีดำเงาที่เป็น high gloss ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีโครเมียมตัดเลยนะครับรถสีดำนะครับแล้วก็ที่ว่าเป็นคิ้วต่างๆ ที่เราเคยเห็นคิ้วโครเมียมต่างๆเนี่ยจะไม่มีละนะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ในส่วนการพวกระบบ cruise control หรือว่าเซ็นเซอร์ตัวเรดาร์ตรวจจับเนี่ยจะอยู่ที่สัญลักษณ์ของ Toyota ที่อยู่ทางด้านของกระจังหน้าทั้งหมดแหละนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ในโลโก้ Toyota ที่อยู่ตรงกระจังหน้าเนี่ยจะมีให้นะครับตัว แอล อี ดี หรือว่า Daytime Running Light เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดละกันชนเนี่ยก็จะมีที่เป็นเทาตัดกับตัวกันชนหน้าก็ให้ความโดดเด่นมากเลยครับแล้ว Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับระบบขับเคลื่อน โฟร์ wheel หรือว่าระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้มาจากโรงงานเลย ซึ่งคันนี้เป็นออปชันที่ท็อปที่สุดแล้วครับของ Toyota Fortuner Legender ที่มีจำหน่ายณตอนนี้แล้วคันนี้เนี่ยวิ่งใช้งานเพียง สี่หมื่น กว่าโลครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเฉลี่ยแล้วปีละ สองหมื่น โลเท่านั้นเองถือว่าวิ่งน้อยมากก็บอกได้เลยว่าก็แทบจะคือรถป้ายแดงนั่นเองเลยนะครับคันนี้คือรถป้ายแดงเลยอดีตเคยป้ายแดงเลยสำหรับใครที่กำลังสนใจมองหารถ Toyota Fortuner หรือว่ารถ Fortuner Legender นั้นก็ดีนะครับที่กำลังสนใจก็อยากให้มองคันนี้เป็นรถสำหรับในการพิจารณาของท่านเลยครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าคันนี้เนี่ยมีการติดตั้ง Brembo หรือว่าเบรก Brembo นะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มเติมแล้วเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อก็เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ สเปคเดิมนะครับแล้วเปลี่ยนโช้คที่ว่าเป็นจากโช้คโรงงานเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นโช้คที่ว่าเป็น strut ปรับเกลียวนะครับสามารถปรับความนิ่มความนวลได้ยี่ห้อ วาย เอส เอส นะครับคันนี้มีการติดตั้งมาให้จากเจ้าของเดิมก็ถัวเฉลี่ยของแต่งเนี่ยก็บอกได้เลยว่าร่วม สามแสน บาทไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าถ้าเราจะซื้อรถที่เป็นรถใหม่นะครับแล้วไปตกแต่งคันนี้ก็ต้องมีประมาณ สอง ล้านแน่นอนถ้าสมมติแต่งรถให้เป็นแบบนี้นะครับคันนี้คือครบสุดนะครับสำหรับการตกแต่งที่เป็นการตกแต่งณสมัยปัจจุบันนะครับในส่วนของบอดี้ต่างๆนะครับที่ เราได้รีวิวไว้สำหรับ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นั้นบอดี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันครับสำหรับ Toyota Fortuner ที่เป็น Legender นะครับแต่ในส่วนของบอดี้เนี่ยไม่มีความแตกต่างแต่ในส่วนของไฟท้ายต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเพจต่างๆมีความแตกต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิงเลยครับสำหรับ Toyota Fortuner ที่เป็น แอล อี ดี นั้นก็เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วอันนั้นก็ถูกต้องแล้วครับผมคือออปชันต่างๆก็เป็นไฟ แอล อี ดี แต่ไฟ แอล อี ดี ของ Legender นั้นผมบอกเลยว่าสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะตัว Fortuner Legender ไฟท้ายเนี่ยสวยที่สุดละเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวจริงๆเนี่ยครับไฟท้ายเนี่ยเขาก็จะค่อยๆวิ่งวิ่งคือเป็นออปชันที่ว่าเป็นออปชันปัจจุบันเพราะว่ารถที่ว่าเป็นเจเนเรชันของปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม โดยส่วนใหญ่ที่เป็นรถสเปคขึ้นล้านมาเนี่ยหรือว่าล้านกว่าเนี่ยไฟ แอล อี ดี ก็จะค่อนข้างไม่ไม่ได้กระพริบธรรมดาละเขาจะค่อยๆติดแบบสลับกันสลับกันวิ่งแบบกระพริบกระพริบสวยงามจริงๆครับสำหรับสมัยที่ว่าสมัยนี้นะสำหรับรถที่ว่ารถหลักล้านสมัยเนี้ยในส่วนของเพจที่ว่าเป็นเพจ Fortuner ที่อยู่ทางด้านตรงกลางตัวเนี้ยครับโดยส่วนใหญ่ก็มีการตกแต่งกันเพิ่มเติมหรือว่าเป็นออปชั่น after market ที่เราซื้อ Fortuner ปีก่อนๆนั้นไปตกแต่งร้านประดับยนต์นะครับแต่ว่าทางโรงงานนั้นก็ผมคิดว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะโดยส่วนใหญ่ก็ชอบคนสีดำใช่ไหมก็ทางโรงงานก็เลยผลิตที่ว่าเป็นสีดำขึ้นมาเลยนะครับตัวโลโก้ต่างๆก็เป็น Fortuner ที่ว่าเป็นสีดำสี Piano Black ก็สวยงามครับไม่ได้มีการตัดโครเมียมที่ดูเยอะจนเกินไปแต่ถามว่ารถคันนี้มีที่เป็นในส่วนของโครเมียมไหมมีนะครับแต่มันไม่ได้เยอะเหมือน Fortuner ที่เป็นตัวปีก่อนๆนั่นเองนะครับออปชันนี้จะอยู่ในเครื่อง สองพันแปด แล้วก็เครื่อง สองจุดสี่ แต่ถ้าเป็นสเปคแบบสุดตารางเลยก็ต้องบอกว่า สองพันแปด คันนี้คือคุณซื้อตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับที่สำคัญอีกคันนี้มีการเปลี่ยนปลายท่อมานะครับเป็นปลายของแบรนด์ เอช เค เอส ที่เป็นของแท้นะสำหรับท่อเนี่ยที่ว่าผมเคยเช็คราคาเล่นๆเนี่ยก็อยู่หลักหมื่นเหมือนกันนะที่ว่าเป็นสเปคโรงงานแบบนี้ที่ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับก็คือถอดจากของเดิมออกมานะครับแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดเลยนะครับที่สำคัญเลยคันนี้บอกเลยว่ายังขาดออปชั่นออปชั่นหนึ่งที่น่าจะมีให้สำหรับ Toyota Fortuner Legender ณสมัยณปีสมัยปีปัจจุบันนั้นก็คือ Blind Spot Mode ครับหรือว่ามุมมองการเตือนมุมมองอับสายตาคันนี้ไม่มีมาให้สำหรับ Legender คันนี้นะครับยังเสียหน้าเสียดายมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเขาให้มาเยอะมากแล้วครับเพราะว่าอาจจะมองว่าจริงๆกระจกเขาบานใหญ่นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะไปติดตั้ง after market ได้หรือว่าร้านประดับยนต์ทางด้านข้างนอกได้ก็มีให้นะครับแต่ของแต่งที่ให้มาสำหรับคันนี้งบประมาณที่เราจะไปเสียเงินเพิ่มเนี่ยคันนี้มีให้ครบแล้วครับแค่ขาดแค่ Blind Spot Mode เท่านั้นเองก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ภายในต่างๆนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพดีมากเลยรถ สี่หมื่น โลไม่มีการแตกหักชำรุดหรือว่ามีการรอยฉีกแต่อย่างใดเลยนะครับหรือว่าการยุบตัวเนี่ยไม่มีเลยนะครับทางด้านก็บอกได้เลยว่าเบาะทางด้านที่นั่งตอนหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยนะครับระบบแอร์เย็นสามตอนในแอร์เย็นสบายตอนหลังเนี่ยที่เป็นที่นั่งทางด้านตอนท้ายเนี่ยยังไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใดเลยนะครับเบาะหนังพูดไปแล้วแต่เบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังที่เป็นสีดำสลับกับสีขาวก็ได้ความลงตัวมากเลยแต่ออปชั่นปัจจุบันเนี่ยที่มีให้มานะครับก็คือไฟ Ambient Light ของ Toyota Fortuner Legender คันนี้มีมาให้นะครับ คันนี้เป็น Ambient Light ที่เป็นสีขาวนะทำให้มีความรู้สึกว่ารถสีดำที่มันดูมืดนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบความมืดนะครับคันนี้ตอนกลางคืนรถดำก็ยิ่งมืดแล้วใช่ไหมครับภายในดำนี่ก็ยิ่งมืดแล้วแต่มี Ambient Light มาให้หรือไม่มีไฟในส่วนของ Ambient Light มาให้ก็ทำให้รถดูสว่างภายในดูสว่างไม่มืดไม่มัวเกินไปนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับมองหารถ Toyota Fortuner Legender อยู่ที่กำลังสนใจดูจากโชว์รูมอยู่นะครับอยากให้เปรียบเทียบคันนี้เลยครับเพราะว่าคันนี้เป็นออปชั่นปัจจุบันจริงๆครับแล้วก็ประหยัดกับออกใหม่เนี่ยกับของแต่งที่เราออกใหม่เนี่ยประหยัดหลายแสนบาทมากเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์อยู่เราคือร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ไกลนะครับเรามีแผนที่นำทางนะครับนำทางท่านมารับชม Toyota Fortuner Legender คันนี้ได้เลยนะครับหรือจะมองหารถยนต์แบบอื่นเราก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับพิมพ์ใน Google Map พิมพ์คำว่าชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อแผนที่นำทางนำนำท่านมาถึงหน้าร้านเราเลยครับเรามีสาขาเดียวนะครับเรามีแบบละคันเท่านั้นเองนะครับช่องทางหนึ่งคือ Facebook นะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อนะครับผมแล้วเรามี ไลน์ แอดนะครับท่านผู้ชมที่สนใจรถ Toyota หรือว่าสนใจรถ Toyota Fortuner นะครับหรือว่าสนใจรถแบรนด์อื่นอยากดูรูปเพิ่มเติมสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็แอดชัยรัตน์ออโต้สามารถเราสามารถส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ท่านได้นะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเราจะทิ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางที่ผมกำลังรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ Channel YouTube ชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับคลิปของเราเป็นคลิปที่ไม่ลงเป็นเวลานะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพร้อมกับ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับผมสวัสดีครับ